อ่าสวัสดีจ้าพี่น้อง พาเขาครัวทำเมนู อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เป็น เมนู ทอดซี้นดอดกับทอดปลาทู ทอดเรียบแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิพามาลาบไก่เขียว <laughs> พาลาบไก่เขียวอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง เป็นเมนู ส้มตำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต สับหงแป๊บหนึ่ง ทางหนึ่งกะ กำลังอบ ปลาดุกไว้อยู่พี่น้อง อบใส่หม้ออบไว้อบใส่ลมร้อนไว้มัน ช่วงนี้มีแต่โนเมนูปลาพี่น้องเอ้ย กินปลาออกจะบ่อยเลย มันคือแข็งแท้เดี๋ยวสิฟัน ฟันแบบนิ่มๆนะแบบบางๆ แบบนิ่มๆรู้รู้รู้สึกว่าจะแข็ง นะมะฮุ่งม่วน บางคนก็สิเอิ้นมะละกอหั่นล่ะ ผมก็ได้สับเหี่ยจะแม่นเหี่ย มันหยังดอกครับมันเหี่ยใส่พื้นเรือนเรา พื้นกระเบื้องเราเช็ดทุกวันอยู่ เก็บเอานำแหน่ มันจั่งธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ตำหลายดอกพี่น้องตำบ่เจาะนี่ล่ะ ตำหลายก็กินบ่เบิดกินข้าวสองคนหนึ่ง <coughs> ลูกเต้าเขาก็ไปเรียน เขาก็บ่ค่อยมากินนำดอก กินสองเฒ่าน้อยเดียว คันซื้อก็บ่อิ่ม <laughs> คันเฮ็ดผัดเหลือ <laughs> เฮ็ดกินเองผัดเหลือจักเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ คันซื้อผัดย้านแต่บ่อิ่ม สู้ได้เฮ็ดเองดีกว่าโอ้ยหุ่งกรอบดีเด้อพี่น้อง ทั้งกรอบทั้งเขียวดี เป็นตาตำหอมดีไหม มันเป็น มะฮุ่งยังอ่อนอยู่ มันบ่ทัน บ่ทันเหิมบ่ทันใกล้จะเหิมบ่ทัน ทันใกล้จะใกล้ใกล้สุกนะ เพราะยามนี้ก็ตำบักหุ่งเหิมแหล้วมันแซ่บ แต่ว่าเราไปซื้อมันก็ ซื้อแบบเหิมมาก็ย้านกินบ่ทันเนาะ บักหุ่งห่ามหั้นล่ะเขาเอิ้นบักหุ่งเหิมบ้านผม <laughs> ภาษา บ้านอุบลก็เอิ้นโฮงเฮิม บ้านพี่น้องก็สิเอิ้นโฮงหาม โฮงก่อนสุกหั้นนะ โฮงหาม มะละกอหามหาม จัดไป โอ้ฟานได้โพดเด้อฟานเข้าไปเลิกโพดพี่น้อง จะ เป็นพื้นที่เสียที่มื้อหน้าตามสิได้มาตำอีก เอาไปจับไว้ ยัดไว้ในตู้เย็นอีกเด้อพี่น้อง สิขอ ตำมาจากจานเดียวนี่นะ ฮะนี่ละซ้ำนี่ละพี่น้อง ตำหลายๆมันสิกินบ่เบิดสองเถาหนึ่ง สองตายายต้องมาจมมัมๆนี่เก็บเอาน้ำก่อนพี่น้องมันเหี่ยวว่าเฮ็ดจังได๋เนาะเสียดายมัน ความเสียดายก็ได้ นะเก็บเอาก็เด้อพี่น้องเด้อ ผมไปใส่เขาก่อน เขาก็สุกเลย เขาใหม่เด้อพี่น้อง ใช่เลย เขาไม่ใหม่เด้อ เหนียว หนึ่งเขาใหม่หอม หอมบ่พี่น้อง <coughs> เม็ดเดือมยุบๆเด้บางทีบ่ เขายังบ่คือพัน คือเม็ดเดือมยุบๆพวกนี้ปั้น ปั้นกับเฮาผัดใส่มะพร้าว เพิ่นว่าเขาหอมทงเพิ่นว่า ภาษาเพิ่น เขามันหอนหอมพี่น้อง กินกับส้มตำเผ็ดๆเบิ่งมื้อนี้ เมนูส้มตำเผ็ดๆ ติ หนึ่งเขาเต็มกล่องบักใหญ่ มามามาสานต่อพี่น้อง สานต่อเรา พี่น้องเอ้ย ส้ม กระเทียม ใส่น้อยนึง พริก พริกก็บ่ได้ด่างดอกพี่น้องเปล่า หิว ใส่โดนละ เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เลย ย่านพี่น้องบ่เห็นยับเข้ามาอีกก็น่า อาจสิว่าโอ้จะแม่น นั่งไกลเนาะว่าสิว่า สิบ่เห็นตำบักหุ่ง เอาเสียนน้ำใส่น้ำไปจังหน่อย มันจังบ่ฝงพริกจังบ่ฝงบ่กระดอน เอามือปิดไว้ก่อนพี่น้อง มันสิฝงใส่ตา ตามแต่บักหุ่งให้เบิ่งเมื่อไรก็ได้ <laughs> ตามแต่ว่ายุคนี้เขาว่า เออตามแต่ก็แยกย้ายกันตัว แนวมันหากินง่าย พี่น้องเอ้ย หากินในครัวเรือนเฮานี่ล่ะ ชีวิตประจำวัน ส้มตำ ผู้บ่มักก็ กินแนวอื่น คันผู้มักก็กิน แซ่บพี่น้องเอ้ย แป้งนัวก่อน โอ้ย ว่ามันจะเบิดอีกแล้วบ่นี่พี่น้อง อืม จะพอบ่นี่ ใส่เครื่องใส่สะพีคือเอาใส่สอนเครื่องพี่น้อง นี่ คือฮอดปลาแดกบ้านเฮาพี่พี่น้อง อยู่เฮียข้างพี่ เนี่ยใส่เข้าไปเลย หนึ่งโซน ยังยังพี่น้องยังยัง ยังมะเขือเทศ บ่ได้เตรียมได้แต่งไปเลยพี่น้องเอ้ย ยังกระดวนนำกันเบิดฮะ มะเขือเทศ ใส่จักอ้าว โอ้ยสิใส่ปาดอยู่เห็นมาก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ ฝ่าวผู้ของงานฝ่าวต้นทวนเลย นี่ มันต้นเห็นเครื่องสมอยู่ ก็ลืมพี่น้องบ่ได้เตรียมไว้ดีฮะ มะนาว อย่าประมาทใส่อีกอย่ามันบ่สม นี่ ลืมยังเนี่ยพี่น้อง ลืมปูดองเฮานี่บ่ ปูดองก็แกะใส่ มาเค็มก็ใส่หลาย <laughs> ใส่สองตัวนะพี่น้องใส่หลายๆมันจะเค็ม กระดองมันนี่เสียดาย ขวดเอาก็ได้ ก็สิใส่ไปเลย มันดองนัวเนี่ยนะครับก็ได้บ่ใส่หลายนะ โอเคครับพี่น้อง ส้มตำก็หมูหุงใส่เลย พี่น้องเลย โอ้ยหมูหุงเขียวเลยหมดนี่ มันสิหอมกลิ่นหมูหุง หุงเขียวมันลืมเลย ย่อนานๆก่อนมันหุงมันแข็ง ถ้าหุงบ่แข็งก็จะ ย่อแป๊บเดียวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ก็สิว่าโอ้ยย่อยังเฮิงเดี๋ยวสิว่า อ่ะเอาละ อย่าเรียกสิหายย่อยังกระดักกระหลอดเดี๋ยวสิ แซ่บอยู่พี่น้อง ก็บ่นัวแก่แล้วนัวอ่อน เอาละเอาละ เดี๋ยวมันจะเข้ม นัวพอดีอยู่ โอ้จัดสถานที่ก่อน ให้พี่น้องเห็นนำกันแม่เว้ย ยังกระบอก <coughs> มาคือ สอบเด็ดนี่แหละ สามสองหนึ่งจังหวะนี้ต้องมา เสียบบ่ น้อง ส้มตำ เหลือแต่ปลา ปลายังอบอยู่พี่น้องจักสุกบ่สุก สิได้กินทาไว้จักละ หากินกับผักกาดแก้ว ล้างมาใหม่ๆสดๆแบบจัด จัดสดๆเลยเอาออกจากน้ำใหม่ๆเบิ่งแน่พี่น้อง <laughs> เออ บ่มีการเตรียมไว้ก่อนพี่น้อง เออ แบบใหม่แท้สดแท้นะ บ่บ่ได้ตัวพี่น้องเลย เอาแบบบ่ตัวพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งปลาก่อน ปลาจะสุกบ่ โอ้ยสุกอยู่พี่น้องสุกอยู่ นี่ หาแนว ตากก่อนมันอยากติดหมอเนี่ยได้พี่น้อง หมออบเนาะ ปลาดุกปลาดุก บ่กรอบแล้วพี่น้อง แบบอย่างสุกไฟบานเฮานั่นนะนี่โอ้ฮ้อน ฮ้อนได้พี่น้องฮ้อนได้ สิทิ่มแห้งนี่ฮ้อนเด้อพี่น้องขอ ขอโทษขออภัยเด้อ อ่ะพี่น้อง มาเบิ่งโอ้มันเป็นตาแสบแต่พี่น้อง อืมอิหยังเดินนี่ นี่ครับ เมนู ส้มตำ ปลาดุก ปิ้งปลาดุกทอดปลาทู ทอดซีนดอด ซีนดอดพี่น้องเอามาฝาก ซีนดอดสารคาม พี่น้องทั้งสารคามเพิ่นเอามาฝาก เพิ่นใส่เขานะทอดได้เขามันก็พองออกมาแซ่บคือกันกรอบคือกันบ่ กรอบครับ กรอบ ส้มตำ ฮะ ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง เอาไปเจอกันคลิปหน้าพุ่นครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอส้มตำ ทอดปลาทูทอดซีนดอย ย่างปลา อบปลา บ๊ายบายครับ